เอ็นเอ็นถ่ายเอานักข่าวหรอบัดนี้นะจักไผเป็นนักข่าว <laughs> ถึงแล้ว
อ่าจอดตรงนี้ก่อนนะ ขวามือ
เรามาอีกคันนะ
ที่ลานหลวงปู่หลุยแต่ว่าจุดแรกเดี๋ยวจะพาไปถ้ำน้ำตรงนี้ก่อนค่ะเป็นน้ำที่ขุด ที่ที่หนูเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นพระหลวงปู่หลุยเคยใช่ค่ะเมื่อก่อนที่นี่แห้งแล้งมากไม่มีน้ำ แต่ว่า หลวงปู่ก็เลยให้สวดคาถาปาออก เดือน น้ำก็เริ่มไหล มาแล้วหลังจากนั้นก็ ชาวบ้านก็ใช้ที่เป็นพลังงาน
ว่าจะบาดคือคือจ้ะ สะพายกระเป๋าหลังคือแท้ อ๋อที่ไปทำน้ำตรงนั้น มือนั้นมือนั้นที่มาทำน้ำตรงนี้
เป็นหยัง
มือนั้นก็มาไอ้พอดีน้องสะใภ้เพิ่นมาบ่นไว้นะ เพิ่นเลยมาแก้ก่อนถ้าทำน้ำเขียวดีจังเลยเนาะ
อืม เย็น
น้ำเพิ่นจะเขียว เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมถ้ำน้ำอีกรอบหนึ่ง
ได้รับงบจากอะไรนะคะกรมชลประทานใช่ไหมคะที่มาขุดลอกคลองนะคะ เราเลยเรียกชื่อว่าสระอโนบาต ที่อยู่ตรงนี้นะคะ
บริเวณ
สระใหญ่ที่ถังเจดีย์ เมื่อกี้ลืม ถ้าเราถ้าเราไปทางซ้ายก็เลยอ้อมไปหลังเจดีย์ ของเราจะหมุนได้ค่ะรถของเรามาได้เป็นสามร้อยหกสิบองศา
ยังว่าท่านได้ขึ้นบันไดนะพี่น้อง ตอนนี้มาทำน้ำอยู่
ดูขึ้นแล้วก็ส่งไปหมู่บ้าน
สะเทือนในจากน้อยนะคะ
แต่ถ้าเราจะ
ตอนตอนนั้นก็มาครั้งนึงแล้วนะเนี่ย
นี่ก็จะเป็นที่ไหว้ที่นี่ที่นี่ก็จะเย็นสบายแล้วก็
นี่นะคะ
มีปู่พญานาคค่ะ มีองค์พญานาคน้อย
น้ำของน้ำนี่จะ ออกสีเขียวเลยนะ
ใช่เป็นน้ำมรกต
ใสมากน้ำ อุ้ยตอนนั้นมารู้สึกวัน
ท่านนายกคะ
ตอนนั้นมาน้ำเยอะวันนี้นะ
ตอนนี้พวกหนูอยู่ที่ถ้ำน้ำค่ะค่ะ ตอนนี้พา นักข่าว คะ ยังยังไม่ได้ขึ้นข้างบนค่ะตอนนี้พวกหนูมา ไป อ่ามาที่ถ้ำน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้พวกหนูมาอยู่ที่ถ้ำน้ำ แล้วก็ถ้าท่านนายกจะจะให้พวกหนูขึ้นข้างบนลงมาแล้วค่อยมาหาหรือว่าท่านนายกจะให้พวกหนูรอคะ
จะได้ดูพื้นที่รอเลยข้างล่าง
เพิ่งเปิดงานเสร็จเดี๋ยวจะเหนื่อย ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูขึ้นในอดีตนะคะน้ำที่นี่ก็คือแหดเหือกแหดเหงือดแห้งไม่มีเลยนะคะแล้วทีนี้ด้วยเดชะบุญของหลวงปู่หลุยอะค่ะได้นิมนต์พระสงฆ์นะคะมาสวดทำวัดเช้าวัดเย็นเป็นเวลาหกเดือนด้วยคาถาปาขอ นะหลังจากนั้นน้ำก็เริ่มไหล ไหลออกมานะแล้วก็เป็นน้ำที่ทำให้ชาวบ้านได้อุปโภคบริโภคมาตลอดปีนะคะ แล้วก็ปาฏิหาริย์อีกอันหนึ่งก็คือ มีครั้งหนึ่งที่เด็กๆนะคะได้ลงไปเอาเท้าล้าง นะล้างเท้า น้ำไหลคืนเข้าไปในถ้ำนะ ทำให้ได้ต้องมาขอขมาเทวดาฟ้าดินน้ำก็ไหลออกมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้ไปจุดบน